Audio preview.
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคครับพบกับรายการรีวิวโรค Disease Review รายการสุขภาพถามมาตอบไป เทรนด์สุขภาพที่ต้องรู้ก่อน รู้เท่าทัน ป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวครับ ผมรุปวรปัตรนาแถมเพชรครับ ในช่วงอากาศหนาวนะครับ เริ่มมีการเดินทางไปท่องเที่ยวไปสถานที่ที่อยู่บนภูเขานะครับ หรือที่ที่มีอากาศหนาวนะครับ เราจะเห็นสถานที่พักหรือรีสอร์ทที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สแทนระบบไฟฟ้า เพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายครับ แต่ทราบกันไหมครับว่าเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สนะครับสามารถทำให้เราหมดสติได้ และรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สอย่างไรให้ปลอดภัย ต้องระมัดระวังอย่างไรครับ เมื่อพบเจอคนหมดสตินะครับ วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเราสามารถทำได้อย่างไร สามารถติดตามได้ในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับ โดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากนางจิราพรพรหมมงคลนะครับนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการกองระบาดวิทยาที่จะร่วมถามมาตอบไปในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ปาล์มนะครับ
ค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยครับ สถานการณ์บ้านเราและสาเหตุการเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิตจากเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ปาล์ม
ค่ะก็ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะชอบไปท่องเที่ยวในช่วงอากาศหนาวนะคะก็จะมีบางรีสอร์ทบางโรงแรมนะคะก็คือมีการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเนี่ยแทนเครื่องทำน้ำอุ่นระบบไฟฟ้านะคะนักท่องเที่ยวนะคะควรมีการเฝ้าระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษค่ะเพราะอาจจะได้รับอันตรายจากเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สได้นะคะ
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
และก็จากสถานการณ์การเฝ้าระวังของกองระบาดวิทยานะคะก็มีรายงานเหตุการณ์นะคะตั้งแต่ปี 2551 นะคะ
ครับ
จนถึงปี 2566 นะคะก็คือมีรายงานทั้งสิ้นนะคะ 34 เหตุการณ์ค่ะเป็นรายงานผู้ป่วยนะคะจำนวน
อ่าครับ
41 รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
ครับ
10 รายนะคะ
ครับ
ซึ่งในปี 2566 เนี่ยมีรายงานเข้ามาแล้ว 1 รายค่ะ 1 เหตุการณ์ค่ะ
อ่า
ก็คือเป็น
ครับ
ผู้ป่วยอายุ 8 ปีจำนวน 2 รายนะคะจากการ
อ่า
สำรวจสภาพแวดล้อมนะคะ ก็คือเกิดจากการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สเป็นเวลานานเกิน 20 นาทีทำให้ผู้ป่วยหมดสติค่ะ
ครับ อ่า ครับ กรณีอย่างนี้คือไม่มีช่องระบายอากาศเนี่ยทำให้คาร์บอนมอนอกไซด์ในห้องน้ำเนี่ยเกิดในปริมาณที่มากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วอย่างนี้เนี่ยตอนที่เราไปพักที่ต่างๆเนี่ยแล้วมีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สนะครับจะแนะนำผู้เข้าพักหรือนักท่องเที่ยวกับการใช้งานอย่างไรบ้างครับพี่ปาล์ม
ก็อันดับแรกเลยนะคะก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้าไปสำรวจ
ครับ
โรงแรมหรือที่พักของตัวเองนะคะว่าใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบไหนเป็นระบบแก๊สหรือระบบไฟฟ้า
อ่า ครับ
ถ้าระบบแก๊สเนี่ยมีพัดลมระบายอากาศหรือไม่
อ่า
ถ้าไม่มีมีช่องระบายอากาศเพียงพอหรือเปล่าหรือถ้าไม่มีทั้งสองอย่างเลยอะค่ะก็คือขนาดอาบน้ำเนี่ยก็ควรที่จะมีการแง้มประตูเพื่อให้มีการระบายอากาศค่ะ
ครับ อ่า ครับผมแล้วใครบ้างครับที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สครับ
กลุ่มเสี่ยงของเราหลักๆเลยก็คือจะเป็นของเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะแล้วก็มีเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคความดันโลหิตแล้วก็โรคทางเดินหายใจค่ะ
ครับ อ่า ครับผมแล้วกรณีนะครับที่เราไปท่องเที่ยวแล้วเราเจอคนหมดสติในห้องน้ำเนี่ยเกี่ยวกับการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สตรงนี้เนี่ยเรามีวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไรบ้างครับพี่ปาล์ม
อย่างแรกเลยก็คือพาผู้ป่วยนะคะออกมาที่โล่งค่ะแล้วก็โทร1669ค่ะ
ครับ อ่า
ค่ะ
กรณีอย่างนี้เนี่ย สามารถถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยไหมครับ
ได้ค่ะถ้าสมมุติว่ามีการสูดดมก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่นานมากเกินไปนะคะทำให้ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเข้าไปแทนที่
อืม
เม็ดเลือดแดงแล้วก็ไม่สามารถที่จะ
อ่า
หายใจได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำให้ระบบเลือดในร่างกายเนี่ยไหลเวียนผิดปกติใช่ไหมครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่ปาล์มฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ในขณะนี้ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอยากฝากอันดับแรกก็คือฝากของนักท่องเที่ยวก่อนนะคะการอาบน้ำนะคะไม่ควรอาบน้ำเกิน10นาทีนะคะขณะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สแล้วก็เปิดพัดลมระบายอากาศทุกครั้งนะคะแล้วก็ไม่ควรอาบน้ำติดต่อกันทันทีควรเว้นระยะห่างอย่างน้อย10ถึง20นาทีนะคะเป็นอย่างน้อยที่ก่อนที่จะใช้
อ่า
คนถัดไปค่ะ
อันนี้ก็คือในกรณีที่มีคนอาบน้ำอยู่ปั๊บแล้วจะไปอาบน้ำต่อเนี่ยเราต้องทิ้งให้ห้องเนี่ยมีการถ่ายเทอากาศคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยออกจากห้องน้ำก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราถึงเข้าไปอาบน้ำตรงนั้นได้ก็จะช่วยให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วสถานการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดช่วงเวลาไหนครับพี่ปาล์ม
ค่ะ ค่ะจากการเฝ้าระวังนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเกิดในช่วงเดือนตุลาคม
อ่า
ถึงเดือนมกราคมก็คือช่วงปลายปีต่อเนื่องไปถึงต้นปีถัดไปค่ะ
ครับ อ๋อเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้ขึ้นไปบริเวณภูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับไปท่องเที่ยวกันแล้วบริเวณภูเขาเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีไฟฟ้าณบริเวณนั้นหรือรีสอร์ทเนี่ยก็จะใช้การเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้ววิธีสังเกตเมื่อได้รับคาร์บอนมอนอกไซด์ในปริมาณที่มากเนี่ยจะมีผลอย่างไรต่อร่างกายครับพี่ปาล์ม
ค่ะเมื่อได้รับคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะเป็น
ครับ
ปริมาณมากเกินไปนะคะก็คือจะมีเกิดอาการวิงเวียนมึนศีรษะนะคะ
อ่า
หน้ามืดนะคะจนถึงหมดสติถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
ครับ อ่า
ซึ่งการสังเกตตัวเองนะคะขณะอาบน้ำที่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สนะคะถ้ามีอาการมึนศีรษะวิงเวียนนะคะให้รีบปิดเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สนะคะแล้วก็ รีบออกจากห้องน้ำทันทีค่ะ
ครับแล้วก็มาอยู่บริเวณที่โล่งโล่งแจ้งใช่ไหมครับที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกก็จะช่วยให้อาการดีขึ้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่ปาล์มฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนหรือผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สครับเชิญครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะก็คืออยากให้เข้าไปสำรวจนะคะ โรงแรมหรือรีสอร์ทที่พักของท่านนะคะว่ามีเครื่องใช้น้ำการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแบบไหนแบบไฟฟ้าหรือระบบแก๊สถ้าระบบแก๊สเนี่ยมีพัดลมระบายอากาศหรือไม่ค่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็ถ้าไม่มีนะคะมีช่องระบายอากาศเพียงพอไหม
ครับ
การใช้ห้องน้ำนะคะไม่ควรใช้ห้องน้ำนานเกิน10นาที
ครับ
หรือถ้ามีการใช้ห้องน้ำติดต่อกันนะคะควรเว้นระยะในการใช้ติดต่อกันประมาณ 15-20 นาทีค่ะส่วนผู้ประกอบการนะคะก็อยากฝากไปถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะคะในการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สก็ขอให้ติดตั้งที่มีมาตรฐานนะคะมีป้ายแจ้งเตือนแนะนำที่ชัดเจนค่ะเพื่อป้องกันการได้รับอันตรายจากของนักท่องเที่ยวค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ โดยในวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนางจิราพรพรหมมงคลนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการกองระบาดวิทยาที่ได้ร่วมถามมา-ตอบไปในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับโดยทุกท่านนะครับสามารถติดตามรับชมรายการรีวิวโรคใน EP ต่อไปทุกวันพุธเวลา 11:30 น.ถึง 11:45 น.ผ่านทาง Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคและเพจกดดูรู้โรคหรือโทรสายด่วน1422เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ปาล์ม
ขอบคุณค่ะ